สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ช่องทีธงธร ชาแนล FC น้องต้นข้าวสุปรียา นะวันนี้มาทำคลิปตอนบ่ายๆ นะรายงานตัว นะกับ FC น้องต้นข้าวสุปรียานะครับ ช่องทีธงธรยังไม่ไปไหนนะครับ แต่เมื่อเช้า นะไป พิมพ์ฟัน <laughs> ทันตแพทย์ นัดจะไปพิมพ์เนี่ยปีหน้าก็จะได้ฟันหล่อๆอีกละ เราก็จะได้ฟันหล่อๆนะครับ อุปกรณ์บดเคี้ยวของเราคืนมานะ ก็ รอพบปีหน้านะ <laughs> การเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้น นะสำหรับช่องสำหรับแอดนะครับสำหรับแอดเนี่ยทีธงธรชาแนลของเรา นะก็คงจะได้พบกันนะครับ การนำเสนอเรื่องราวต่างๆดีๆนะครับกับ FC เราก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าอากาศจะหนาวอากาศจะร้อนจะมีฝนตกนะครับนะความดี สิ่งที่เป็นอมตะนะครับนะในแกนกลางของ FC ของพวกเราคือน้องต้นข้าวสุปรียายังมั่นคงและคงเดิม น้องต้นข้าวสุปรียายังเป็นแม่เหล็ก แรงดึงดูดที่รุนแรงที่สุด <laughs> ในขณะนี้ <laughs> ไม่มีใครหรอกครับที่จะทนแรงต้านทานแรงดึงดูด นะเสียงร้องดังกระเวกน้อยนะ เสียงนกกระเวกนี่มันชวนนะถ้าเป็น นกกระเวกเวลาเราได้ยินเสียงนกกระเวกมันร้องเนี่ยเสียงจะไม่เหมือนใคร เสียงเขาจะสดใส ก้องถ้าอยู่ในนะเข้าไปในป่านะ ถ้าเสียงนกกระเวกมันร้องขึ้นมา เสียงมันจะกบเสียงมันจะเด่นชัดมาก เหมือนกับน้องต้นข้าวเลย นะเสียงของน้องต้นข้าวรีรานะครับ การร้องของน้องต้นข้าวมันไม่แตกต่างจากคือมันเด่นนะ มันเด่น เด่นกว่าใคร นะไม่ต้องไปเสแสร้งน้องเด่นกว่าใคร มันก็เลยเป็นแรงดึงดูดให้ใครๆที่ นะมี ก็เรียกว่ามีดนตรี ในหัวใจนะครับหลีกหนีน้องต้นข้าวไม่ได้แน่นอน <laughs> เรามีความสุขทุกครั้งนะครับ ที่ได้ยินเสียงน้องต้นข้าว เรามีความสุขทุกครั้งที่เห็นน้องต้นข้าวอยู่บนเวที ทุกครั้ง ในการแสดงทุกครั้งน้องต้นข้าวจะสร้างสิ่งประทับใจให้ FC ไม่มีขาดเลย นะไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง นะอย่างเมื่อวานเนี่ย นะก็เป็นภาพที่ประทับใจ เป็นเรื่องราวเป็น story ที่เกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆนะเป็น โอ้พูดง่ายๆถ้าใครที่จะเขียนนะครับอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจความประทับใจ นะเมื่อได้อยู่ในบรรยากาศร่วมกับเฟรมของน้องต้นข้าวเนี่ยมันจะมีเรื่องประทับใจทุกครั้งครับ เมื่อวานเนี่ยเป็นภาพประทับใจนะใครๆ ก็คงจำได้คงเห็นแล้ว นะภาพประทับใจของ FC ท่านหนึ่ง นะคุณยายยาย FC นะอายุตั้ง90กว่าปีนะ92 93ปีเนี่ย ก็อายุรุ่นเดียวกับแม่ผมเลย <coughs> แข็งแรงครับ นะแต่หูเนี่ยจะนะประสาททางหูเนี่ยก็จะตึงไปหน่อย <laughs> เรื่องอื่นหย่อนยานเหี่ยวย่นหมดแล้วครับแต่หูเนี่ยมันจะตึง <laughs> วัย93เนี่ยคุณแม่ผมเนี่ย นะมีปัญหาเรื่องหูสายตาดีมาก นะเรื่องความจำก็ดีมาก นะแต่เรื่องหูอย่างคุณยายที่ไปปรากฏอยู่หน้าเวทีน้องต้นข้าวกับน้องต้นข้าวอยากจะไปเห็นน้องต้นข้าวตัวเป็นๆใช่ไหมเพราะว่าได้ยินเสียงแล้วก็อยากไปเห็นอยากสัมผัส ก็มีโอกาสได้สัมผัส ที่ร้านร่มไม้ใช่ไหมนั่นแหละเป็นภาพประทับใจน้องต้นข้าวให้เกียรติ ลงพูดคุยสัมผัส ให้คุณยายได้สัมผัส เหมือนกับความที่คุณยายก็อยากจะพบน้องต้นข้าวใช่ไหม เป็นการให้ความสำคัญของ FC คุณยายคงมีความสุขมาก คุณยายประสาทสัมผัสดีหน้าตาอายุ93ปีเนี่ยสดใสกว่าคุณแม่ผมเยอะเลย <laughs> หน้าตาสดใส นะไม่แปลกเลยนะครับที่คุณยาย นะครับมีดนตรีในหัวใจ นะคุณยายไม่เก็บเอาเรื่องอะไรที่มันไม่ดีเข้ามาคุณยายเห็นไหม สนใจนะคุณยายเนี่ยฟังเพลงน้องต้นข้าว ก็น้องต้นข้าวเสียงน้องต้นข้าวเนี่ยมันเป็น นะพูดแบบไม่โอเวอร์ก็เป็นโอสถทิพย์ที่พวกเราหลายคน FC หลายคนให้ฉายา ว่า น้องต้นข้าวนี่คือยาตำราหลวง <laughs> ยาสามัญประจำบ้าน ยาวิเศษ นะถ้ากำลังเครียดพอได้ยินเสียงต้นข้าวก็จะคลายเครียดต้นข้าวออกมาก็จะคลายเครียด คนที่ไม่สบายก็ได้ฟังเสียงแล้วก็อาการก็ดีขึ้นพลังใจดีขึ้น นะคุณยายนี่เช่นกันนะเสียดายนะผมจำชื่อคุณยายไม่ได้ นะเราเห็นภาพนั้นก็เกิดความประทับใจนี่คือเรื่องดีๆทุกครั้งที่น้องต้นข้าวไปแสดง นะ เวลาเวทีไหนเวทีไหนน้องก็ต้นข้าวก็จะสร้างนะความประทับใจขึ้นมานะทุกเรื่องทุกที่ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของน้องต้นข้าว มันจึงทำให้หัวใจของ FC ทุกดวงที่เข้ามาได้อยู่กับน้องต้นข้าวแล้วมันมีความสุขแล้วก็หนีไม่ออก <laughs> เหนียวกว่าตังนะ เหนียวกว่าตังนะเหนียวกว่ากาวนะครับก็คือนี่แหละครับคือน้องต้นข้าวเราอยู่กับน้องต้นข้าว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น และวันนี้อยากจะบอกว่าอยากจะทวนความจำ อยากจะทบทวนว่าวันเนี้ยนะครับกดโหวตให้น้องต้นข้าวยัง นะมีหลายคนนะครับ FC หลายคนนะครับ ได้เม้นมาถามว่าบอกหน่อยว่าวิธีนะจะเข้าไปร่วมโหวตน้องต้นข้าวเนี่ยทำอย่างไรนะครับ มันมีนะมีช่อง YouTube ช่องหนึ่งเขาได้ทำไว้นะ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ เวลาเราจะโหวตน้องต้นข้าวเนี่ยเราต้องไปสมัครนะเป็นสมาชิกของนะของเพจไทยรัฐก่อนนะกดไปที่ไม่ต้องมากมายครับนะมีไมค์แต่ที่ไมค์เลยพูดเลยบอกว่าไทยรัฐอวอร์ด <laughs> เข้าไปเลย แล้วก็เขาจะให้เราสมัครเป็นสมาชิกนะของนะตรงเนี้ยนะครับ เสร็จแล้วเรากดเข้าไป มันจะมีขั้นตอนการบอกทุกครั้งนะบอกขั้นตอนในการดำเนินการไปทุกขั้นตอนเลยนะเราสมัครร่วมโหวตมันก็จะบอกมันจะมีปุ่มให้เรากดตลอดครับ มันไม่ยากเลยนะไม่ต้องไปค้นหาอะไรมากมายครับ ไปที่ Google นะไม่ต้องผ่านโคมก็ได้ หรือไม่จะเข้าโคมก็ได้ เข้าโคมแล้วก็ไปกดที่ Google สอบถามหา แต่ถ้าวิธีลัดก็คือกดที่ไมค์แหละครับ พูดเลยครับไทยรัฐอวอร์ดนะไทยรัฐอวอร์ด 2025นะมันจะขึ้นพืชขึ้นมาเลยนะแล้วก็กดนะเข้าไปในรายละเอียด เข้ากดติดตามกดรายละเอียดขึ้นไปมันก็จะบอกขั้นตอนทุกขั้นตอนเลยนะแล้วก็จำไว้ว่าน้องต้นข้าวมีรหัสประจำตัวก็คือ TR80 เท่านั้นแหละนะในมันก็จะมีคอลัมน์หลายคอลัมน์นะมีหลายประเภท แต่ประเภทของน้องต้นข้าวที่อยู่ก็คือลูกทุ่งหมอลำนะเรากดเข้าไปเลยนะแล้วก็ TR80 จำไว้แค่นั้นนะรับรองโหวตไม่ผิด <laughs> โหวตฟรี <coughs> สำหรับโหวตฟรีก็ user หนึ่งกดได้ครั้งหนึ่งต่อ1วันนะสมมติว่าใครที่มี10 user นะครับ หรือ100 user ก็ตามหรือหลายๆนะหลาย user พูดง่ายๆนะเราก็สามารถที่จะโหวตได้1 user ต่อ1ครั้งต่อ1วัน แต่ถ้าใครจะ <coughs> เข้าไปโหวตแบบเสียตังค์นะครับ อันนี้ไม่จำกัด <laughs> มันก็จะมีโหวตฟรีโหวตเสียตังค์นะครับ เราดูเอานะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เราพยายาม ถ้าคนสูงวัยอย่างพวกเรามันจะลำบากหน่อย แต่ถ้าคนเด็กๆให้เด็กๆก็ทำให้นะให้ลูกหลานก็ทำให้นะครับนะรักน้องต้นข้าวนะครับ เราต้องช่วยกัน เราไม่อยากแข่งขันกับใครหรอกนะแต่เราไม่อยากแพ้ <laughs> จริงๆเราไม่อยากแข่งขันกับใครเลย แต่เราไม่อยากแพ้ทำให้ถึงที่สุดครับ หยุดที่เส้นชัยนะครับ ที่หนึ่งของน้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดม ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามฟังคลิปวันนี้จนจบนะอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะดูแลตัวเองนะครับ เพิ่มพลังบวกให้ตัวเองมากๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่ข้ามโฆษณา ขอบคุณทุกคนที่ยังรักกันนะสำหรับ FC น้องต้นข้าวสุปรียาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ